สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง For Fink Channel กลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากห่างหายกันไปอย่างยาวนาน ไม่น่าเชื่อนะคะ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ ฟิงกลับมาอยู่ที่ภาคกลางอีกแล้วนะคะ ก็ เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็เลย ขอใช้สิทธิ์ในการเข้าเมืองนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เราทุกคนล้วนมีงานอดิเรกที่ชอบใช่ไหมคะ ฟิงก็เหมือนกันค่ะ ฟิง ถ้ามีโอกาสค่ะ ฟิงก็ชอบมาฟังดนตรีสดมาฟังเพลงมาดูคอนเสิร์ตศิลปินที่เราชอบ ศิลปินที่เรารักนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟิงอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ กับเพื่อนสาวคนสนิทเหมือนเดิม โอ้ 안녕하세요
안녕하세요 안녕하세요
พูดไทยได้ไหมคะ
พูดได้นิดหน่อย 안녕하세요 ยกมือไหว้
คือ <laughs> เหมือนเดิมค่ะฟิงก็อยู่กับพี่การ ชื่อมีแบบว่า ชื่ออะไรเขาเรียกว่าอะไร ชื่อในวงการไหม จะได้เรียก <laughs>
เออ
เอาไปคิดมาก่อน ไม่เป็นไรค่ะ เราให้เวลา ก็วันนี้นะคะ คือ นี่เราจัดเต็มกันอย่างเต็มที่นะคะ เราแต่งตัวเป็นแบบสาวอเมริกันนะคะ แต่เรามาดูคอนเสิร์ตเกาหลีค่ะทุกคน ก็ศิลปินที่เราชอบนะคะ ก็มีชื่อว่าวง Treasure นะคะ ก็เป็นเด็กๆสมบัติของเรา 10 คน ก็อยู่ในวัยกำลังน่ารักกรุบกริบนะคะ จริงๆ วันนี้เราพยายามสวยมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ย สวยยิ่งกว่าวันแต่งงานอีกเชื่อปะกะ
ใช่เขาจะแต่งเต็มกันทุกคนเลยนะ แล้วก็แบบแต่งหน้าเต็มมากๆ
จริง
แล้วคือสวยจริงๆ
จริง
คือเมย์ทุกคนคือสวยมากๆจริง
ใช่ ทูเมก็คือชื่อแฟนคลับนะคะ เราจะเขาเรียกเราว่าอะไรนะ ไททูเม
ๆใช่ไทยทีวี
ใช่ป่ะไททูเมนะคะ โอ้ สวยมาก ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนที่เราดูคอนเสิร์ตกัน ก็อาจจะถ่ายมาไม่ได้เยอะนะคะทุกคน เพราะว่า ก็ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะพยายามเก็บมาให้เต็มที่แล้วกันนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฟิงก็ไปเข้าป่าเข้าดงมา อันนั้นก็สนุกมาก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายในช่องตัวเองเลย เพราะว่าก็พยายามทำหน้าที่เป็นตากล้องที่ดีให้กับช่องนาต้านะคะ ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยแบบ คือเหมือนมาพักผ่อน แต่ว่าก็พยายามแบบถ่ายทอดเรื่องราวไปด้วยแล้วกันเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ กับ
ทุกคนก็จะได้เห็นชีวิตติ่งของฟิงค์ในคลิปนี้นะคะ
ใช่แล้ว คนอาจจะไม่ค่อยรู้นะ แต่เราเป็นติ่งอ่ะ ได้ไหม สภาพอะได้อยู่
เดี๋ยวไปดูฟิงค์แหกปากกัน
เนี่ยเห็นไหมทุกคน ไทยทูเมสวยทุกคนอ่ะ อันนี้เราถ่ายไกลๆนะคะ ทุกคนเราจะไม่เข้าไปถ่ายเขาใกล้ๆนะคะ ก็แบบเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทนะคะ ทุกคนก็แบบมาเอาคอนเทนต์กันเต็มที่อะค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แบบของจริงอยู่ตรงข้างหน้า Impact นู่น แล้วก็ข้างในอีกคือคนเยอะมากๆทุกคน ทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นคนวัยไหนนะคะ เราก็ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ค่ะทุกคนดู คือเหมือนวันนี้มันคึมๆมาทั้งวันเลยอะ ก็เลยมีแบบ แฟนๆอะเขาแบบกลัวฟ้ามันลง กลัวฝนมันตก มีคนเอาตะไคร้มาปักทุกคน ซึ่งวันนี้มันก็ไม่ตกนะ ตั้งแต่เช้าอะแต่เหมือนวันแรกอะน่าจะตก ก็คือคอนที่เนี่ยเขาจัดกันทั้งหมด4วันนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่3แล้ววันที่ฟิงมา ก็เลยแบบเขาก็เลยน่าจะแบบ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ นั่นคือ เด็กๆของพวกเรา น้องสมบัติ นู่น ตอนนี้ก็คือบัตร VIP เขากำลังเข้ากันไปดู sound check แล้ว ซึ่งฟิงไม่มีโอกาสนั้นนะคะ เพราะว่ากดไม่ทันค่ะทุกคน แต่เราก็ได้โซนที่นั่งมาที่ดีมากๆเลย ดูคนเข้าไปแล้วล่ะ นี่เราก็เข้ามาในงานแล้ว เราก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรวะ
โปรเจกต์
โปรเจกต์เอาไว้โชว์ให้แบบศิลปินดูอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ มันเหมือนแบบเราดูเขาทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เห็นเวทีก็ตื่นเต้น
อ๋อ คืออันนี้เขาเป็นแถว VIP นะคะทุกคนเขาจะอยู่ชั้นล่างส่วนเราอะต้องขึ้นไปข้างบน
Oh my god
โอ้ my god
Oh my god
ดูคนสิ
เราจะได้เข้าอะไร
อุ้ยแถวบนยาวมาก มันมีที่เดียวเหรอการ ไม่ แต่ครั้งที่แล้วอะเราขึ้นตรงนี้แหละ
เราจะต้องเราโซน SL
เราโซน SL นะคะ ก็ถือว่าใกล้อยู่ทุกคน ไปต่อแถวดีกว่า ฝนจะตกแล้ว จะโดนไหม ไม่โดนหรอกเนาะ
ไม่รอหรอก
อาจจะโดนตอนกลับ
ใช่ TREASURE มากับฝนจริงๆ ของแท้
<laughs> ตกทุกวัน สุดยอดไปเลย อันนั้นคือเวทีค่ะทุกคน มันใกล้กว่าที่เราคิดมาก ครั้งที่แล้วเรามาคือเราอยู่ตรงนู้น ซึ่งเป็นแบบที่ทองคำนะคะ ที่เขาแย่งกัน เพราะว่ามันจะเห็นด้านหน้าหมดเลย แต่ตรงนี้ก็แบบใกล้มากไม่ได้แย่ จะได้เจอน้องๆแล้ว
เห็นลูกตาเขาอยู่
เออเนาะ
เราสามารถเห็นจมูกลูกตาปาก
เออ แค่นี้เราก็พอใจละ
เออ
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ เมื่อวานก็คือภาพตัดไปเลยค่ะทุกคน มันสนุกมาก
ตัดเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตมันแบบว่ามันสนุกจนแบบลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะคะ เราก็เลยไม่ได้มา recap เลย ก็เลยแบบจะมาพูดเช้านี้แล้วกัน คือจริงๆอ่ะวันนี้ฟิงมาดูคอนเสิร์ตทั้งหมด2วันนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วเขาจัดทั้งหมด4วัน ซึ่งเขาเล่นไปแล้วแหละ 2วันแรกก็ไม่ได้มานะคะ แล้วก็เลือกที่จะมาเสาร์อาทิตย์ดีกว่า เพราะว่ามันแบบ คือเรามีความรู้สึกว่าวันสุดท้ายอ่ะมันแบบ มันเขาจะปล่อยทุกอย่างที่มีอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยอยากมาเนาะ แต่เมื่อคืนอ่ะ มันคือคืนวันที่3ของเขา มันก็สนุกมากเหมือนกันทุกคน คือ ทุกครั้งที่เรามาดูอ่ะ คือเขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังทุกคน มันเป็นความรู้สึกแบบ ดนตรีสดอ่ะ แล้วมันเร้าใจมาก คือฟิงก็พยายามเก็บ footage มาให้ทุกคนดูนะว่าแบบ ที่นั่งตรงนั้นอ่ะ มันใกล้แล้วมันก็แบบ ไม่รู้สิเรารู้สึกดนตรีแล้วก็เขาอะแบบส่ง energy กันมาให้เยอะมาก
อืม
ก็พูดถึงศิลปินหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าแบบเผื่อมีคนที่เป็น ทีมเมย์เหมือนเรามาดูคลิปนี้นะคะ ก็เมื่อคืนเหมือนจะเห็นพี่ซอกแบบ พี่ซอกก็คือหัวหน้าวงเนาะ อาจจะแบบ ป่วยแหละ ความรู้สึกนะ เหมือนเขาป่วยแล้วเขาก็ พยายามแบบ เล่นต่อ เล่นจนอยู่จนจบงานนะพี่ซอกอะ แล้วก็เห็นแบบมีจังหวะหนึ่งแบบโดนหามลงเวทีด้วยอะ ก็สงสารอยู่เหมือนกันเออเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นห่วง
ทุกคนเป็นห่วงหมดเลยอะ
คือด้วยความที่มันคอน4 วันติดอะทุกคนแล้ววันนั้นเป็นวันที่3ก็ มันหนักหน่วงจริงๆนะสิ่งเราขนาดไปยืนโบกเวกโวยวายแค่แหกปากกระโดดดึงๆอะเรายังเหนื่อยเลยอะ
ใช่ จริง
แล้วศิลปินเขาเล่นเต็มทุกแม็ก
3วันนะทุกคนมันก็ไม่ใช่เล่นๆเนาะ แล้วเนี่ยวันเนี้ยวันที่4วันสุดท้ายมันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่า เราก็เชื่อแหละว่าศิลปินเขาก็เต็มที่อ่ะ เขาก็ไม่อยากให้แบบ คนดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่อมอ่ะ เออ
อืม
เนาะเขาก็พยายามเต็มที่แหละ ก็ คนแรกที่จะพูดถึงเราเริ่มจากใครดีอะเริ่มจากน้องเล็กไป
น้องเล็กก่อนอะไรแหละ
น้องเล็กเนาะจองหวานหมูหวาน หมูหวานของเราน่ารักมากคือทุกครั้งที่เจออะ ก็เจอแค่2ครั้งเนาะ <laughs> แต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่าเขาโตมากเลยอะคือแบบ
เขาโตไวเขาอายุเท่าไหร่เอง18ป่ะ
โอ้โหเขา
ไม่รู้
เลย18 แล้ว
เขาเพิ่งจบม.6อะ
เออ <laughs> ใช่เพิ่งจบม.6 แต่ดูโตมากแล้วก็แบบ energy แบบโอ้โหแบบ เขาเรียกว่าไงอะใส่สุดอะคือทุกครั้งที่เขาวิ่งมาตรงเวทีรองอะคือความสดใสความร่าเริงความแบบ energy เต็มอะมันส่งแบบโอ้โหทะลุแบบแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบมีออร่าอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะทำให้เราแบบดึงดูดสายตาตลอดเวลานะคะที่เวลาที่เขาเดินมา
อืม เขาขี้เล่นขี้เล่นมากเล่นกับพีเว
ใช่เขาขี้เล่นมาก คือแบบ
ทำไมเป็นแบบนี้
ประหยัดไงเพื่อนเราไม่มีความประหยัด
อ๋อ ไม่อยากเกินนะ
ใช่อันเนี้ยก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะทุกคนแล้วก็แบบมาแต่งหน้า ส่วนคนต่อไป
จองอู
จองอูของเราโอ้โหทุกคนคนนี้บอกเลยนะว่าแบบถึงจะไม่ใช่เมนคุณนะคะแต่
สนใจน้องก่อน
สายตาคุณก็จะ แบบเบนไปหาเขาได้ตลอด
คือมันอารมณ์แบบว่าทุกครั้งที่เขาได้ขึ้นโปรเจคเตอร์เรียกว่าอะไรวะ
ใช่โปรเจคเตอร์จอใหญ่อะ
เออทุกครั้งที่เขาได้ขึ้นจอทุกคนจะโอ้โห
โอ้ จริงทุกคนจะแบบโห ทุกคนจะแบบอ้า อย่างเงี้ย คือจงอูเป็นคนที่เขาไม่รู้ตัวตัวเองหล่ออะทุกคน
ใช่เขาหล่อ
เขาใช้ความหล่อไม่เป็นอะ แต่เสียงดีมากจองอูเป็นคนที่แบบ เสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียงมีความแบบ นิ่งเพราะคือทุกคนเสียงดีหมดแต่จองอูเขาจะมีความแบบเป็นเมนรองเนาะเขาก็จะมีความแบบ
อืม
เสียงแบบดึงดูดใจเรา
ต่อไปเป็นฮารุโตะ
ฮารุโตะ ฮารุโตะเป็นเมนพวกเรา
อืมฮารุโตะแบบ มองมุมไหนแต่งยังไงก็หล่อ
เออ
แบบว่าไม่มีอะไรไม่หล่อเขาอะ แบบเขาทำได้ไงวะ
แล้วเขา
พ่อแม่ผลิตมาดีมาก
เป็นคนเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ เป็นญี่ปุ่นที่แบบ rare item มาก
อืม
คือไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นหน้าแบบนี้อะ เราเขาก็เป็นคนที่แบบ swag มีความสามารถ เป็นคนที่แบบ
Yeah.
<sighs> ทำแบบรักษามาตรฐานได้ดีตั้งแต่ ก่อนเดบิวต์จนถึงตอนนี้อะทุกคน สุดยอดไปเลยคนเนี้ย โดยองคือโดยองอะ น่ารักอยู่แล้ว
อืม
พอเจอตัวจริงก็น่ารักเข้าไปอีก
อืม
ทำได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็แบบเป็นคนที่ ไม่รู้ครั้งที่แล้วอ่ะเรารู้สึกแบบ ประทับใจเขาแบบตอนที่เขาพูดภาษาไทยอ่ะเรารู้สึกว่าเขาแบบน่ารักอะเวลาพูดภาษาไทยอะเนาะเออ
เออ
เราเขาพูดว่าอะไรนะ น่ารักจังเลย <laughs> รู้สึกสำเนียงแบบชัดมาก เมื่อก่อนเราเห็นโดยองอะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักอะเขาเป็นคนแบบ
อืมน่ารักแบบสวยอ่ะ
น่ารักแบบมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยแต่มาพักหลังๆเรารู้สึกว่าเขาแบบ เขามีออร่าความแบบ
อืม
ความเท่อะเออมาจากไหนก็ไม่รู้เออ
เขาโตแล้ว
เออแบบเออหรือพอโตแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็อาซาฮิเป็นคนญี่ปุ่นนะคะทุกคน เป็นคนญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าเออเนี่ยคนญี่ปุ่นแบบถูกต้อง
ญี่ปุ่นจ๋า
ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะแบบเห็นแล้วรู้เลยนี่ญี่ปุ่นแบบ ให้อย่างนี้เลย <laughs> ก็แบบ energy ดีเป็นคนคือในที่เราดูอ่ะก็รู้แล้วนะว่าเขาอะตัวเล็กแต่พอเรามาเจอตัวจริงอ่ะแล้วเรายิ่งเห็นมุมข้างของเขาอะ
เออไม่เลยเขาเล็กเขาตัวเล็กมากแต่
บ้า มาก
เขาสูง
ก็สูงสูงสูงอยู่นะทุกคนแต่เหมือนในวงแบบ
เขาสูงทุกคน
มันมีคนที่สูงไง
เออเขาเป็นตัวเล็ก
เออเขาเลยดูตัวเล็กลงไปอีก นั่นแหละเราตัวบางมากหน้าคือแบบแค่เนี้ยหน้าแค่นี้เอง แจยอกแบบจริงรู้สึกว่าเขาแบบ ได้รับความรัก มากขึ้น
อืม
จากรอบที่แล้วอ่ะคือรู้สึกเมนเขาเยอะขึ้นมากแล้วเขาก็น่ารักมากครั้งนี้เขาทำผมสีบอลเขาเรียกสีบอลไหม
ใช่สีบอล
เออก็น่ารักอ่ะแล้วก็แบบหูหล่อแจยอกอ่ะคือ เรียกว่าตัวจริงอ่ะ ก็คือหล่อกว่าที่เห็นในจอ คูณเข้าไปอีกค่ะทุกคน
ใช
ตัวจริ่งแจยอกหล่อมาก ความรู้สึกแบบยังอยากเห็นใกล้มากกว่านี้คือรู้สึกแบบระยะที่เรามองอ่ะมันยังแบบ เก็บไม่หมดอ่ะ
เรายังไม่มีดวงกดได้ VIP สักที
จริงคือ ปกติอ่ะเราจะจ้างเขากดเนาะ เพื่อถัวความถัวเพื่ออะไร เพื่อถัวความเฉลี่ยแบบ
ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
<laughs> เราสติดีแล้ว
ใช่ แต่สรุปก็คือเป็นพวกเราเองนั่นแหละที่กดได้อะทุกคนแค่กดเขาไปให้ได้แบบเข้าเว็บให้ได้ก็ยากแล้วทุกคน
อืม ใช่
เอา VIP โอ้ยากขึ้นไปอีก ใครล่ะแก๊งพี่ใหญ่
จุนยูว่า
<laughs> จุนกิว
จุนยูเลยจุน
โหจุนกิว ขายาวมากทุกคนแบบว่าสมมติเปิดฉากมาปุ๊บนะ เห็นขาจุนยูก่อนเลย
คือเราอะตัวแค่นี้ใช่ป่ะ
เออ
ถ้าเรายืนข้างเขาอะขา เอวเขาจะอยู่ที่อกเราอะ
<laughs> ขาพี่จุนอยู่ตรงเนี้ย
เออเอวเขาจะอยู่ตรงเนี้ย แบบสูงแล้วก็ขายาวมาก
ขายาวมากแบบจังหวะที่เขาแบบพ้อยขาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบในแบบซัดๆเลย แต่ก็ขี้เล่นนะน่ารักมากเวลาที่แบบว่าขึ้นอังกอร์หรือแบบว่าเวลาที่เขาเล่นกับแฟนคลับอะพี่จุนคือ น่ารักอะเขาน่ารักกับแฟนคลับจริงๆนะ ต่อไป โยชิโนริใช่ไหม
ได้จ้า
โยชิโนริเป็นคนที่แบบฟิงคุยกับการว่า คอนรอบเนี้ยอยากเห็นโยชิตัวจริงมาก ทั้งๆที่ก็เคยเห็นไปแล้วไม่รู้ทำไมนะคือหมายถึงว่า ก่อนหน้าเนี้ยคือคนเขาก็แบบถ่ายลงในแอปอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะเนาะแล้วแบบเรามีความรู้สึกว่าทำไมโยชิในที่เราดูอะ ในตอตออะเขาเหมือนแบบ เขาเหมือนการ์ตูนจังวะเขาเหมือน
เออเขาเหมือนอนิเมะมาก
อนิเมะมาก ก็คือแบบมีอยู่จริงหรอแบบ คือแบบเป็นอย่างเงี้ยมีอยู่จริงใช่ไหมอะไร
มันเหมือนการ์ตูนมากอ่ะ
เออคือว่าก่อนอะ
หุ่น
เราจะเรียกเขาว่าพี่เสือ ตอนนี้เขา
เขาไป
<laughs> เป็นแมวอะ
เออ
<laughs> น่า รักอะแบบ เวลาเขาขยับตัวเวลาเขาดุกดิกดุกดิกอะไรเงี้ยมีความแบบ มันมีความแมวเหมือนแมวที่บ้านเลยอะ
เออได้บ้าง
<laughs> พี่จีฮุนของเรา ก็คือ รักษามาตรฐานไว้ดีมาก
ที่มันเขาหล่อขึ้นด้วยทรงผมของเขาอ่ะผมเขายาว
ใช่
ยาวแบบเขาเรียกว่าทรงอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ หรอเขา สำหรับฟิงอะรู้สึกว่ารอบนี้เขาดูแบบ
เขาดูนิ่งแล้วเขาก็ดูแบบ
เออ
ปกติเขาจะเป็นลุคแบบโวกเวกโวยวาย
ใช่
เขาจะชอบโวยวายชอบแบบ
ใช่ เขาจะทรงแบบมาสิครับแบบผู้ชายอะแบบเอาเลยครับ
เออชอบวากอ่ะ รอบนี้เขาดูแบบน่ารักเจ๊
เขาดูน่ารักใช่ทรงผมเนี้ยมันยิ่งทำให้เขาดูน่ารักขึ้นไปอีกอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบน่ารักอะอีกมุมหนึ่งคล้ายๆแบบ โดยองเหมือนกันนะ
อืมอืม
อืม นั่นแหละแล้วก็แบบจะเป็นคนที่คอยแบบ entertain ดีเหมือนกัน
ใช่แล้วจีฮุนน่ะเมื่อก่อนเราสองคนจะคุยกันนะแบบไม่ว่าคุณจะเมนใครคุณระวังจีฮุนเอาไว้ให้ดี
จริง
คือเขาจะมีความตลกของเขาแค่มองหน้าเขาเราก็ขำแล้วอ่ะ
เออแค่ได้ยินเสียงหัวเราะก็ขำแล้ว <laughs> จริงๆนะ เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก คนสุดท้ายละ พี่ซอก
คนเก่งของเรา
พี่ซอกของเรานะคะฮยอนซอก คือโหเราก็เข้าใจเนอะว่าแบบ คอนเสิร์ตมัน3 วันอะทุกคนมันก็เหนื่อยแหละ แต่ด้วยความที่แบบเขามีความเป็นผู้นำสูงมากบอกเลยพี่ซอกอะเขามีความแบบ leader จริงๆอะ เขาพยายาม entertain เขาพยายามแบบ โฮทุกสิ่งเอาไว้อะแบบ ไม่รู้สิต่อให้เขาเหนื่อยขนาดไหนก็ตามอะเขาจะขึ้นมาทุกคนแบบ ถึงเรารู้แหละว่าเขาไม่ไหวแหละ
อืม
เขาลงไปแล้วแหละ <laughs> เราก็เข้าใจแล้วแหละว่าพี่สาวคงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเขาลงไปแล้วนะปรากฏเขาขึ้นมาทุกคน
อืม
ก็คือนั่นแหละค่ะทุกคนเมื่อคืนก็สนุกมากเลยอะเรารู้สึก ได้รับ energy เพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอะมีแรงมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไป อีกครั้งหนึ่ง
หาเงินมาเปย์เขาใหม่
เออ มีแรงหาเงิน อีกครั้งหนึ่ง ไปเดี๋ยวเรา ไป แต่งองค์ทรงเครื่องกันนะคะ ก็ ไปคอนเสิร์ตกันต่อ ถึงเมย์สวยมากทุกคนบอกเลย แต่ละคนเหมือนแบบ
สวยจริงสวยมาก
เหมือน
ซึ่งเมย์สวยแล้วก็ร้องเพลงเพราะมาก
<laughs> ใช่ ทุกคนมีความสามารถหมด งงมาก เหมือนทุกคนพร้อมเดบิวต์ได้ ตามนั้น ก็เดี๋ยว ออกจากโรงแรมหาอะไรกิน แล้วก็ไปคอนเสิร์ตแหละ จริงๆคอนเสิร์ตเขาก็มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ
ใช่
คือแบบถึงแม้เขาจะทำพวก giveaway อะไรอย่างเงี้ยมาแจกกัน อย่างอันเนี้ยคือแบบฟิงอะกับการไปตอนที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ไปช่วงที่เขาแจกกันเยอะอะไรเงี้ย ตอนเข้าคอนอะก็มีแบบ มีคนนึงแบบพี่คนนึงเขาก็แบบแจกอะไรเงี้ยให้อะไรเงี้ย
อืมเขานั่งอยู่ข้างหน้าเขาก็หันมาแบบเฮ้ยค่ะ
เออ แบบน่ารัก คือจริงๆอะเขาแจกของเยอะอยู่แต่ว่า มันน่าจะอยู่ในกระเป๋าแหละ ก็น่ารักดีค่ะทุกคนมันเหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ present เมนของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยหรือมันเป็นความแบบว่า เหมือนอารมณ์แบบว่า เรามาเจอคนที่
อืม
เราชอบเหมือนกันนะเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่า ขายเมนตัวเองอะไรเงี้ยโอ้มันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักดีอะทุกคน ก็อยากให้มีต่อไปนะคะ คือฟิงก็อยากทำเหมือนกันนะอยากทำอะไรอย่างเงี้ยมาแจกเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลาเลยทุกคน พอ กลับมาปุ๊บก็ ทำงานต่อแล้วก็มาเลยเนาะกันเนาะไม่ได้มีเวลาแบบ
ใช่
อะไรเลย
เนี่ยเดี๋ยวพอเรากลับบ้านไปอะก็นอนตื่นมาก็ทำงานอีก
ใช่ทุกคนมันคือความจริง แล้วฟิงก็เดินทางต่อ ไปทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตัวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน
ทุกคน คือเราออกมาจากโรงแรมใช่ไหม แล้วเราก็ยืนหารถแท็กซี่อยู่ แล้วทีนี้คือคนเนี้ยเขารีบ
เดวเด็ด
เขาก็เลยโทรไปบอกให้โรงแรมอ่ะ ตามแท็กซี่ให้หน่อย ให้แท็กซี่มารับ
ก็ตอนแรกมันไม่มี
ตอนแรกไม่มีเลยเราก็ยืนรอยังไม่มีเลย พอเราดีลกับโรงแรมปุ๊บเขาบอกว่าอีก7 นาทีเดี๋ยวแท็กซี่จะมารับ ก็
ตอนเนี้ยแท็กซี่ผ่านไป 7-8 คันแล้วอะ
หลายคันมากแล้วเราก็ยืนรออย่างแบบ
คือเราอะก็ไม่อยากหักหลังโรงแรมเว้ย เพราะว่าเขามีเบอร์เราแล้ว
เขาจะโทรมาด่าไหม
แล้วเขาโทรมาบอก
แล้วเราจะต้องยืนรอไปอีกนานแค่ไหนคะพี่
ร้อนมากเลย
ร้อนจริง
นี่เราแต่งหน้านะเหมือนคนไม่แต่งหน้าวะ
เอ้ยเอ้ยมาแล้ว มาแล้วแท็กซี่มาแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ที่เราคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ Cosmo ใช่ค่ะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับ Impact ก็จะเป็นที่ที่เราแบบมาหาอะไรกินกันเพื่อฆ่าเวลานะคะ เพราะว่าวันนี้คอน เริ่ม 5 โมงทุกคน ก็วันสุดท้ายแล้วอะรู้สึกใจหวิวนี่ขนาดยังไม่เริ่มคอนเลยอะรู้สึกแบบ เหมือนมันจะมีอะไรขาดหายไปแล้วอะ ก็เดี๋ยว เติมพลังกันก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ดีกว่า พวกโปรเจกต์ที่แฟนๆเขาทำพวกป้ายอะไรอย่างเงี้ย อลังการอยู่นะ คือปีที่แล้วฟิงกับการมาแบบเดินไปดูหลายอันมาก ก็คือทุกคนทำดีมาก
อืม
แต่รู้สึกว่าปีเนี้ยโปรเจกต์เขาจะเยอะกว่า โปรเจกต์ก็คือแบบพวกป้ายต่างๆ ที่แฟนคลับเขาแบบ donate แล้วก็ทำขึ้นมาอะไรเงี้ย ปีนี้ก็มีบอลลูน10 ลูกอะ แบบลอยเต็มฟ้าเลย แล้วก็มีพวกรถแห่เขาเรียกรถแห่มั้ย รถที่มันมีป้ายอะ
รถรางอ่ะมันจะมาเหมือนเป็นรถรับส่ง
เออ อันนั้นก็ใช่ แต่มันจะเป็นรถเหมือนรถหาเสียงอะเคยเห็นปะ
อ๋อ
เออ นั่นแหละ ก็มีอยู่ แล้วก็ตามป้ายโฆษณาอะไรมันก็เยอะ ก็เดี๋ยวไปเดินเล่น แต่ตอนนี้แดดร้อนไม่ไหว พอเข้ามาในคอสโมก็ไม่อยากออกแล้วอะ <laughs> มันเย็นดี นี่ทุกคนเป็นป้ายนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าชาวทูเมเขามาทำเอาไว้ให้แบบคนในด้อมถ่ายรูปเล่นกัน น่ารักมาก แต่ว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วเขาก็เริ่มมาออกกันแล้วอะ ก็คือตอนนี้เราเข้ามาในโซนที่นั่งของเราแล้วทุกคนคือเรียกได้ว่าเป็นโซนที่แบบ โซนทองคำมันน่ากลัวมาก
อ่ะ
ไม่ดีกว่า ก็คือเราเข้ามาในที่นั่งของเราแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าโซนนี้เป็นโซนแบบ โซนทองคำที่ทุกคนแย่งชิงกันอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวให้ดูเวทีมันคือมันใกล้มาก
เดี๋ยว
คือเราพยายาม <laughs> คือหน้าเราไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ย นี่ทุกคนมันกางได้ขนาดนี้เลย ก็คือ ถัดจากโซน VIP อะก็คือโซนนี้แหละที่ทุกคนแบบอยากได้อะ มันดีจริงๆนะทุกคนมันกางมาก คือเขาเหมือนเขามาเต้นอยู่ข้างหน้าเราอะในกล้องอาจจะดูไกลนิดนึงแต่ความจริงคือมันใกล้มาก เลิกแล้วเลิกแล้วกลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย
เรา
ฝนตกฝนตก จบไปแล้วค่ะทุกคนคอน4วันแต่เรามาแค่2วันสุดท้ายก็คือไม่มีอ่อมไม่มีเปื่อยไม่มีอะไรทั้งนั้น energy ทุกคนคือดีมากไม่ว่าจะเป็น
คือเมย์ก็ energy เต็ม
ไม่ว่าจะเป็นทึมเมเป็น TREASURE เป็น band เป็นแดนเซอร์ทุกคนเต็มที่มากแบบโหนี่4วันเขาทำได้ไงวะ
เออ
พี่ซอกก็คือสู้สุดใจไม่ว่าจะแบบไม่สบายขนาดไหนก็ตามก็ขึ้นมาครบทุกเพลง ยอมใจอ่ะแบบไม่รู้จะอวยยังไงทุกคนคือ TREASURE กับวงดนตรีสดอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีอ่ะมันแบบ ถึงเมย์ก็ไม่ได้นั่งนะ <laughs> ยืนเกือบ
จริงเป็นคนที่มีเก้าอี้ให้นั่งแต่ไม่ได้นั่งเลย
ยืนเกือบทั้งคอนอ่ะคิดดู
สนุกสนุกมากทุกอย่างมันเต็มแบบโอ้โหแฟลชเปิดสีเสียงทุกอย่างเต็มมาก
พลุไฟอะไรเต็มอ่ะเต็มกว่าปีที่แล้วอีกอ่ะดูดิเสียงอันเนี้ยคือไม่ปกตินะแหบไปนิดนึงแล้วแบบแหกปากอยู่อย่างนั้นแล้วก็แบบรอบเนี้ยเหมือนเป็นรอบสุดท้ายเขาก็ขึ้น
สนุกสุด
encore ให้ด้วยแบบแถมให้อีก3เพลงสนุกแล้วเหมือนแบบพวกเขาก็แบบสนุกด้วยอ่ะมันแบบมันดูแล้วมันก็แบบ มีความสุขไปด้วยเนาะ
จริงเนี่ย
แล้ววันนี้ก็วันเกิดพี่ไม่ใช่วัน
ใช่วันนี้
นี้
แต่เขาจัดวันเกิดให้พี่โยชิ
ใช
เซอร์ไพรส์
่
เกือบร้องไห้แล้วเกือบร้องไห้แล้วจริง
จริงน้ำตาคลอเลยคืออะไรก็ตามอ่ะที่เป็นพี่โยชิพูดอ่ะมันรู้สึกมันแบบมัน touch อ่ะมัน touch ใจอ่ะมันรู้สึกแบบ เขาพูดจากใจจริงๆมันแบบมันดีอ่ะเราก็แบบคือเมย์ทำให้เนาะเราก็ภูมิใจแหละ <laughs> ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นเนาะก็ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนมาใช้ชีวิตเป็นติ่งกับฟอร์ฟิ้ง <laughs> ก็นานๆมาทีค่ะแบบปีหนึ่งจะได้มาสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แบบเหมือนมันเป็นเติมความฝันให้กับตอนเด็กๆอะเนาะตอนเรียนเราก็ติ่งอะแต่เราไม่ได้มีเงินมาดูอะทุกคนพอเราโตขึ้นอะพอเราอยู่ในวัยที่แบบพอจะมีเงินเก็บอะไรเงี้ยเก็บเพื่อไปดูนะทุกคนมันก็เลยเหมือนแบบ ชื่นใจเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องได้ทำอะไรแบบนี้บ้างอะ ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เราแบบดำเนินชีวิตต่อไปให้เราได้ทำงานต่อไปนะทุกคนก็ คืนนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะกลับไปทำงานต่อไปเดินทางกันต่อไปไปหาเงินกันต่อ วันนี้ก็ฝนตกด้วยตอนมาก็ตกตอนกลับก็ตก <laughs> คงคอนเซ็ปต์ไปแล้วค่ะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะไม่รู้จะมีคนดูไหมก็ นานๆมาที <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย คนจบ ท้องฟ้าไม่จบเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้เกี่ยวนะ